สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องยุพา easyMom กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะชวนทุกคนมาพักผ่อนหน้าไปด้วยกันนะคะ คือว่าเราใช้หน้าของเราเนี่ยนะคะ สมบุกสมบันแล้วเนาะเราก็เลยจะมาพักเข้าบ้างนะคะ หลังจากที่ว่าใช้ครีมมาเป็นระยะเวลานานๆใช่ไหมคะทุกคนรีบเข้าเรื่องเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าจะไม่เป็นการเสียเวลาเพราะยังมีคลิปวิดีโอที่ทำให้ดูอีกนะคะ คือว่าตัวดิฉันเนี่ยมีความที่ว่าสงสารหน้านะคะ เพราะว่าเราใช้ครีมเครื่องสำอางไม่ว่าใครจะใช้อะไรอยู่นะคะสำหรับตัวดิฉันเองใช้ยูสลีนนะคะ มาทั้งชุดตั้งแต่เริ่มต้นปีมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็เลยสงสารเขาเพราะว่าเราไม่รู้หรอกนะคะว่าไอในตัวครีมของเขาถึงแม้ว่าจะเป็นเวชสำอางก็จริงนะคะ แต่ว่าในการที่ว่ามาลดเม็ดสีผิวของฝ้านะคะ หรือว่ามาทำให้หน้าเรียบเนียน หรือว่าเครื่องสำอางต่างๆ ที่เราโปะประโคมลงไปเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีวันให้เขาได้พักผ่อนหายใจเลยนะคะ เพราะฉะนั้น easyMom ก็เลยหยุดเขา3 วันนะคะ คือจะให้เขาได้ผ่อนคลายบ้างนะคะ คือสงสารเนาะเพราะว่าประโคมประโคมโปะโปะโปะเข้าไปนะคะกลัวฝ้าจะไม่หายอย่างเดียว แต่ว่าไม่เคยคิดเลยนะคะว่า ไม่ได้นึกถึงเขาเนาะว่าใช้ทุกวันกล้ามเนื้อความยืดหยุ่น หรือว่าสิ่งที่อยู่ใต้ผิวเซลล์ใต้ผิวเราเนี่ยเขาไม่ได้รับการพักผ่อนเลย วันนี้ก็เลยจะมาชวนทุกคนทำการดูแลผิวหน้าจากธรรมชาติของในครัวเรานี่นะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกอย่างที่ทำนี่ก็คือใช้จริงแล้วก็ชอบใช้มาก ไม่ได้แค่ว่าจะมาทำคลิปโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกตั้งแต่แรก ๆ เลยว่าเป็นคนชอบใช้อยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะว่าทำยังไงใน 3 สเต็ปของยุพา easyMom นะคะ สูตรที่ 1 ของการพักหน้าของเรานะคะ ทุกคนวันนี้ easyMom จะใช้เป็นว่านหางจระเข้สดนะคะ แล้วก็กล้วยที่สุกงอมนะคะ แล้วก็น้ำผึ้ง1ช้อนชาทำทุกอย่างเนี่ยผสมให้เนียนพร้อมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปพอกหน้ากันนะคะ คือเราจะพักหน้าด้วย ของธรรมชาตินะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันด้วยวิธีที่2เลยนะคะ ทุกคน ซับหน้าก่อน นี่คือวิธีที่2ของเราก็คือนมนั่นเองนะคะ นมสดที่ทุกคนมีในตู้เย็นเลยนะคะ ไม่ต้องว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ เทใส่เข้าไปนะคะ ให้ ว่าเราพอที่จะ ทาบนที่หน้าเราอันนี้คือเป็นแผ่น สำลีนะคะ ใครมีแผ่นใหญ่ก็ใช้แผ่นใหญ่ แล้วก็ถ้ามันหนาเราก็จะมาฉีกออกนะคะ ทุกคน แล้วก็ตัดให้เป็นครึ่งแบบนี้เพื่อเราจะมาแปะใต้ตาตรงนี้ได้นะคะ ถ้าใครมีแผ่นมาร์กนะคะ ทุกคนก็ใช้แผ่นมาร์กของทุกคนได้เลย เอามาชุบในนมนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ 15 นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะ มาถึงวิธีที่3ของเราแล้วนะคะ กับแตงกวาแผ่น อย่างที่หั่นให้ดูเลยนะคะ แล้วเราก็รีบเอามาแปะหน้าควรจะแช่ในตู้เย็นให้เย็นจัดๆเลยนะคะทุกคน แปะไว้ 15 นาทีแล้วก็ล้างออก แล้วเดี๋ยวจะมาบำรุงกันทีหลังนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนจบ 3 สเต็ปแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปลองทำกันดูนะคะ เพื่อเป็นการพักผ่อนหน้าของเรานะคะ เพราะว่าตัวที่ฉันทำมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าหน้าเนี่ยรู้สึกว่าเขามีความผ่อนคลายมากขึ้น ไม่ตึงเปี้ยตึงเอียดรู้สึกว่าเบาสบายผิวนะคะ คือทุกคนอาจจะเข้าใจอะนะคะ คือดิฉันอธิบายไม่ถูกว่าหลังจากการที่เราว่าไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ยแล้วก็พักผ่อนเขาได้เต็มที่นะมันรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยจะเบาหวิวขึ้นมาเลยนะคะ เหมือนเขาได้ผ่อนคลายจริงๆ แล้วทำเสร็จนะคะ ทุกคนลงครีมที่ว่าเป็น มีความบอบบางจะเป็นครีมของเด็กก็ได้นะคะ เพราะว่าหน้าของเรามันก็จะต้องได้รับความบำรุง หลังจากที่ว่าเราได้ใช้ครีมพอกหน้าหรือว่าส่วนต่างๆที่เป็นธรรมชาติแล้วนะคะ คือว่านหางจระเข้เลยนะคะ ทุกคนที่ easyMom ใช้นะคะ ทุกคนดูได้เลยว่า อันนี้กระปุกที่2ที่3แล้วนะคะ ที่ใช้มาก็จะหมดแล้วเนาะคือใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นครีมอะไรที่ทุกคนคิดว่า มีความบอบบางนะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่ว่าให้ความชุ่มชื่นแต่ไม่แรงนะคะ ทุกคนเน้นไม่แรงนะคะ จะใช้ของเด็กก็ได้นะคะ เอามาปลอบประโลม เอามาโปะเอาไว้เลยนะคะ ถ้าทุกคนทำตอนเย็นก่อนนอนก็ยิ่งดีเลยนะคะ แล้วส่วนที่เป็นกล้วยนะคะ ที่พอกหน้าถ้าเหลือ ขอให้ทุกคนเอามาใส่กระปุกแบบนี้ ถ้าทุกคนมีหาได้ในครัวนะคะ คือเอามาใส่แบบนี้ไว้เลย แล้วก็เอามาไปใส่ไว้ในตู้เย็นเก็บเอาไว้นะคะ แล้วครีมตัวต่อๆไปนี่ก็คือที่ว่าเราใช้กันมาเป็นประจำนี่ก็คือให้หยุดพักนะคะ สัก 2-3 วันเนาะถ้าทุกคนคืออยากพักผ่อนหน้าจริง ๆนะคะ คือให้เขาได้มีเวลาได้แบบหายใจบ้างว่างั้นเถอะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วถ้าออกบ้านอย่าลืมกันแดดนะคะสาวๆอันนั้นตัวสำคัญนะคะ ก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าลดการกัดเม็ดสีผิว หรือว่าลดการดูแลสิวที่ว่ามันเป็นครีมอะไรแรงๆลงไปนะคะ สัก 2-3 วันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องยุพา easyMom กันมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ